สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำผึ้งในรูปแบบใหม่นะคะ เป็นการถือวิดีโอถ่ายค่ะ เพราะว่าต้องการความไม่เป็นทางการนะคะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวค่ะ แต่มาพูดคุยกัน เนื่องจากว่าน้ำผึ้งเนี่ยเปิดโทรศัพท์นะคะ ไปเจอรูปตัวเองสมัยตอนท้อง โอ้โห รับไม่ได้มากกับหน้า สิวเยอะมากๆนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเยอะขนาดไหน เห็นไหมคะว่าสิวเยอะมากจริงๆนะคะ ก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยเรามาทำคอนเทนต์ให้กำลังใจแม่ๆที่หน้าเป็นสิวกันดีกว่า คืออยากจะบอกว่าใครที่หน้าเป็นสิวในตอนท้องแล้วหมดความมั่นใจ ขอให้รู้ว่าหน้าน้ำผึ้งนี้ทุกวันนี้นะคะ หน้าไม่มีสิวแล้ว ไม่ต้องไปขวนขวายที่จะหาผลิตภัณฑ์ดีๆ แพงๆ น้ำผึ้งทำมาหมดแล้วค่ะ หมดเงินไปเกือบหมื่น ไปปรึกษาหมอผิวหนังก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ เลยบอกว่าทำใจนะคะ และมีความสุขในตอนท้องดีกว่าค่ะ โฟกัสไปที่ลูกนะคะ โฟกัสให้เยอะๆค่ะ แล้วเราจะมีความสุข ใบหน้ามันเป็นเพียงแค่กาลเวลาค่ะ พอฮอร์โมนเราเข้าที่ปุ๊บนะคะ หน้าจะหายเป็นสิวไปเอง นี่นะคะ ดูนะคะ อย่าไปบีบ ถ้าทำได้ แต่น้ำผึ้งทำไม่ได้ มันเลยเหลือทิ้งรอยไว้นะคะ ถ้าเทียบกับรูปเมื่อกี้ นี่ดูเลย หน้านะคะ หน้าตอนนี้ที่ไม่ได้บำรุงนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรแตกต่างไปจากตอนท้องนะคะ แป้งที่ใช้ทาหน้าตอนนี้ก็คือแป้งเด็กนะคะ แป้งเด็กโคโดโมะนี่แหละค่ะนะคะ แต่แค่ทาตาเขียนคิ้วทาปากปัดแก้มมันก็เลยเป็นดูเหมือนแต่งหน้า แต่ไม่ได้ทารองพื้นใดๆนะคะ บทมันจะหายมันก็จะหายไปเอง เลยอยากจะมาให้กำลังใจแม่ๆว่าต่อให้หน้าคุณเป็นสิวยังไงก็ตาม มาดูหน้าดิฉันค่ะ ดิฉันผ่านมาแล้วนะคะ และต่อให้ใครพูดว่าลูกผู้หญิงน่าจะใส ดูหน้าดิฉันค่ะ สิวเครอะค่ะ ลูกผู้ชายน่าจะเป็นสิว ไปดูแม่ๆท่านอื่นค่ะ ลูกผู้ชายเขาหน้าใส เออ ก็ไม่ต้องไปเชื่อความเชื่ออันนี้มากนะคะ พิสูจน์ด้วยตัวดิฉันแล้วค่ะ ว่าหน้าใสไม่ใสขึ้นอยู่กับฮอร์โมน น้ำผึ้งไปอ่านเจอบทความหนึ่งเขาบอกว่า คนที่หน้าเป็นสิวตอนเป็นสาว หมายถึงว่าตอนวัยรุ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้วัยรุ่นแล้ว ตอนนั้นถ้าใครหน้าเป็นสิวตอนท้องเนี่ยจะเป็นสิวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ น้ำผึ้งเป็นสิวจากฮอร์โมน และตอนท้องฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมันก็ขึ้นสูงด้วยนะคะ ทำให้หน้าก็เป็นสิวตามมาดังในรูปดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าเป็นสิวเยอะมากๆ ตอนนั้นน้ำผึ้งก็แบบเฮ้ยรับไม่ได้ ปรับตัวไม่ทัน จากหน้าใสๆก่อนท้อง เอาสิวบุก สิวบุกไปเรื่อยๆ ใครบอกว่าหน้าตอน สาม เดือนมีสิวเดี๋ยวหาย สี่ห้า เดือนเดี๋ยวหาย หกเจ็ด เดือนเดี๋ยวหาย ไม่จ้า คลอดไปแล้วหนึ่งเดือนก็ยังมีสิวค่ะนะคะ และสิวก็หายไปโดยที่ไม่ได้บำรุงค่ะ ใครที่มีลูกจะรู้ว่าหลังจากคลอดมาแล้วนะคะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ เพราะโฟกัสไปที่ลูก นอนก็ไม่พอ กินก็ไม่เป็นเวลา อาบน้ำนี่ยังไม่เป็นเวลา ได้อาบบ้างไม่อาบบ้าง นั่นแหละค่ะ คนเป็นแม่จะเข้าใจกันดีนะคะ แต่มันก็หายค่ะ ถึงได้บอกว่าไม่ต้องไปขวนขวายหาอะไรแบบราแมหรืออะไรแบบแพงๆอ่ะไม่ต้องเลยนะคะ บทมันจะหายเดี๋ยวมันก็หายนะคะ ตอนท้องไม่ต้องไปใช้อะไรที่มันเสี่ยงนะคะ นึกถึงลูกไว้เยอะๆนะคะ นึกไว้เยอะๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราต้องการสวยตอนนั้นโดยที่ลูกเสี่ยงก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะถ้าเขาเกิดมาแล้วเป็นอะไรเราเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นคนเสียใจนะคะ ให้ดูรูปของน้ำผึ้งอีกครั้งหนึ่งและดูหน้าของน้ำผึ้งตอนนี้นะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรเพิ่มค่ะ บอกไว้เลยว่าเดี๋ยวมันก็หายเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ดูหน้าน้ำผึ้งไว้ค่ะ น้ำผึ้งผ่านมาได้ คุณก็ผ่านได้เช่นกัน เป็นกำลังใจให้นะคะ รักๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย